คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาการกอด้ายนะคะ อ่าตากล้องเลื่อนมาตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่ ที่กอด้ายของเราตรงนี้พังนะคะ ถ้าที่กอด้ายตรงนี้ของเราเสีย เนี่ยถ้ามันเสียแล้วมันกอไม่ได้ เรามีวิธีแก้ปัญหาให้ลูกให้ให้เพื่อนๆนะคะดู เอ่อถ้าเป็นจักรของเราเราจะมีเข็มตัวนี้ติดจักรเอาไว้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าจักรรุ่นเก่าๆอะค่ะ มันจะเสียบ่อยในกรณีที่แบบว่าเรา ยังไม่ได้เรียกช่างแล้วเราจำเป็นต้องใช้ด่วนเดี๋ยวนี้นะคะ เราก็จะใช้ เราก็จะใช้อันนี้แทน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็สามารถใช้ที่เลาะผ้านี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะหาไขควงแบบนี้เล็กๆที่สามารถใส่อันนี้เข้าไปได้ เราก็ใช้แทนกันได้นะคะ แต่ว่าของ ของเราเรามีตัวนี้สำรองไว้เพราะว่าอันนี้ของเรามันเสียบ่อย เราก็เลยต้องมีอันนี้ติดเอาไว้ เพราะว่าเข็มนี้มันเล็กอยู่แล้วมันก็จับถนัดมือ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ อันนี้มันใช้ไปถาวรไม่ได้นะ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็เรียกช่างมาซ่อม แต่ว่า ครั้งนี้เราจำเป็นจะต้องใช้ด้ายสีนี้เยอะอยู่ เราก็เลยต้องใช้ตัวนี้กรอไปก่อน เดี๋ยวเรามากอที่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆร้อยด้ายมาแล้ว ร้อยด้ายมาจากที่นี่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาคล้องที่เสา คล้องที่เสาเพื่อให้มันมีตัวกั้น แล้วเราก็ม้วนด้ายเข้าไปที่หลอดที่กระสวยนะคะ แล้วเราก็เอานี้มาทาบไว้ แล้วเราก็กดนะคะ แล้วเราก็เหยียบ เอ่อ ก่อนที่เราจะเหยียบ เราต้องยกตีนผีขึ้นก่อนนะคะ ตีนผีจะยกจากตัวที่อยู่ด้านหลังก็ได้ หรือว่าจะใช้จากตัวที่ขาเบียดตรงนี้ ที่ขาตรงนี้ก็ได้นะคะ ยกตีนผีขึ้นเอาไว้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นตีนผีกับฟันน่ะ มัน เสียดสีกันบ่อยๆ มันจะทำให้เสียตรงนี้เสียง่ายนะคะ เราต้องถนอม ตัวฟันเฟืองของตีนผี แล้วก็ตัวฟันเฟืองของที่พื้นไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีกอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือใช้แบบนี้นะ แล้วก็เหยียบเลย พอเหยียบแล้วเราก็ประคองเส้นด้ายไว้มือนึงนะคะ อีกมือนึงเราก็จับกดเข้าไปกับวงล้อให้มันแน่นๆ แล้วมันก็จะหมุนของมันไปเองนะคะ อ่า พอเต็มแล้วก็พอค่ะ อันนี้เราก็ตัดออก แล้วเดี๋ยวเราก็ร้อยด้ายกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ถ้าเกิดใครติดปัญหาเรื่องตัวนี้เสียก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย